คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นตัว Triumph Tiger Sport หกหกศูนย์ นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวของแต่งนะครับผมแล้วก็รีวิวหลังการใช้งานของรถเจ้าคันนี้จริงๆนะเพราะว่าคันนี้เนี่ยมันจะเป็นรถของผมเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังกันเลยดีกว่านะว่าคันนี้เนี่ยเขาแต่งอะไรมาบ้าง
Song, this is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers.
โดยเจ้า Tiger Sport หกหกศูนย์ คันนี้นะมันก็จะเป็นรถทรงสปอร์ต touring นะครับผมก็คือจะมีความเป็นสปอร์ตด้วยแล้วก็มีลักษณะท่าทางในการนั่งเป็นรถสไตล์ touring สำหรับสายเดินทางนะครับผม ก็ข้อมูลโดยทั่วไปของเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบเรียงนะครับผมมาพร้อมกับขนาด ซี ซี ที่หกร้อยหกสิบ ซี ซี นะครับผมแล้วก็แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่แปดสิบเอ็ดตัวนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับรถสายนี้แล้วก็ ซี ซี เท่านี้นะครับคันนี้ก็ผมก็จะใส่มาเป็นตัวนี้นะครับผมแน่นอนผมขาดไม่ได้อยู่แล้วก็จะเป็นตัวที่จับโทรศัพท์นะตัวนี้ก็จะเป็นของ Motowolf นะครับผม อ่าแล้วก็ชิวคันนี้จะเป็นชิวเดิมนะแต่ว่าตัวชิวเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่าเวลาเราขับเนี่ยเรา เลื่อนขึ้น เลื่อนลงแบบนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องมาไขน็อตอะไรให้วุ่นวายนะอ่าตัว Tiger Sport หกหกศูนย์ คันนี้นะตัวถ้าเป็นของรถศูนย์ไทยนะเขาก็จะมีเป็นตัวการ์ดแฮนด์ตัวนี้แถมมาให้เลยนะครับผมเท่าที่ผมรู้นะตัวรถต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่มีตัวการ์ดแฮนด์ตัวนี้แถมมาให้นะแต่ว่าถ้าเป็นรถที่ขายในไทยจะมีแถมมาให้เลยนะก็ตัวโช้คหน้าคันนี้เขาก็จะให้มาเป็นของโชว่านะครับผมจะเป็นตัวโชว่าสี่สิบเอ็ดมิลนะตัวนี้ตัวโช้คหน้าจะไม่สามารถปรับได้นะมาพร้อมกับเบรก Nissin ทั้งสองข้างอย่างนี้เลยนะครับผมจะเป็นดิสคู่นะตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเบรกแม่งโคตรดีเลยครับผมแล้วก็ตัวช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะส่วนตัวโช้คหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นของตัวโชว่าเหมือนเดิมนะแต่ว่าตัวนี้มันจะสามารถปรับได้นะครับผมจะปรับได้ประมาณสี่ระดับนะถ้าปรับแข็งสุดนี่ก็รถสปอร์ตดีๆเลยนะครับผมแต่ถ้าปรับนิ่มสุดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าขับสบายมากเลยนะเหมือนขับอยู่บนโซฟาย่อมๆเลยนะส่วนกันตกหลังคันนี้ผมเอาออกนะผมใส่เป็น rack ตรงรุ่นของ เอส อาร์ ซี เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะถอดตัวกันตกหลังแล้วก็ใส่แทนได้เลยแล้วก็มาพร้อมกับแน่นอนสายเดินทางพลาดไม่ได้ก็จะเป็นตัวปี๊บตัวนี้จะเป็นปี๊บห้าสิบห้าลิตรนะครับผมถ้าใครเคยจำได้นะใครเคยดูคลิปตัวไอ Honda ซี บี สามร้อยตัวเก่าของผมนะก็จะเป็นปี๊บใบเดียวกันนะครับผมผมก็โยกจากน้องคันนั้นมาใส่ตัว Tiger แทนนะ ก็คันนี้เนี่ยจากที่ผมได้ใช้งานมานะอัตราเร่งผมว่ามันค่อนข้างดีเลยนะครับผมมันมาหมดเลยนะทั้งต้นกลางปลายนะแต่ว่าปลายอาจจะหายนิดหน่อยนะแต่ว่าต้นกับกลางนี่จัดมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะก็เวลาเร่งแซงนะเกียร์หกก็ยังสามารถแซงเขาได้อยู่เลยนะอ่าส่วนเรื่องราคาคันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสน กลางๆนะครับผมราคาเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับตัว Versys เลยนะครับมันจะแพงกว่า Versys ถ้าผมจำไม่ผิดจะแพงกว่าแค่ประมาณ หมื่น ถึง ห้าพัน นะครับผมอ่าแล้วก็หลายๆคนจะชอบมักสงสัยนะครับผมว่าเฮ้ย Triumph อย่างเงี้ยเนี่ยมันจะสวิตแพงไหมนะครับผมคันนี้ผมก็บอกเลยว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะเพราะว่าอะไหล่บางตัวเนี่ยมันสามารถใช้ของข้างนอกได้นะครับผมเช่นพวกกรองน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะแล้วก็พวกผ้าเบรกพวกตัวเบรกบางตัวก็จะเป็น share part กับรถญี่ปุ่นในหลายๆรุ่นนะครับผม ก็เวลาเปลี่ยนน้ำมันทีเนี่ยถ้าเปลี่ยนข้างนอกก็จะตกอยู่ไม่เกิน สองพัน นะครับผมแต่จริงๆเดี๋ยวนี้ศูนย์ Triumph ก็ไม่ได้แพงเลยนะครับผมมันเขาจะมีเป็นแพ็กเกจนะน้ำมันเครื่องสามขวดสี่ขวดก็ว่ากันไปนะก็ราคาจะอยู่ประมาณ สองพัน สองพัน กลางๆนะครับผมแล้วก็เจ้า Tiger คันนี้เนี่ยก็จะมีโหมดการขับขี่อยู่สองโหมดนะครับผมมาเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ก็จะมีเป็นโหมด road นะครับผมกับโหมด rain นะ สังเกตดีๆนะครับผมจะมีคำว่า ที ซี เอส ตรงนี้นะตัวนี้คันนี้เขาก็จะมีตัว traction control ด้วยนะครับผมไอ้ traction control เนี่ยมันก็กันล้อลื่นกันล้อหลังสะบัดนะครับผมเวลาเจอน้ำหรือว่าเจอหินดินทรายอย่างนี้นะแล้วก็ส่วนเจ้าท่อเดิมคันนี้นะผมชอบมากเลยเพราะว่าเสียงมันเอาจริงๆมันไม่ได้เงียบเลยนะครับผมค่อนข้างจะมีเสียงนะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังกันเลยดีกว่านะสำหรับตัวเสียงท่อเดิมนะตัวนี้ก็จะเป็นเสียงท่อเดิมของตอนเดินเบานะครับผมเสียงค่อนข้างที่จะดังนิดนึงนะแต่ผมว่าก็ไม่ดังมากนะกำลังดีนะเวลาขับก็แบบว่าเอ้ยได้ feeling ของรถสามสูบนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอลองเบิ้ลให้ฟังกันดีกว่านะ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมคันนี้ท่อเดิมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเสียงนิดนึงนะแต่ก็ไม่ถึงกับดังเกินกฎหมายกำหนดนะครับผมก็เจ้า Tiger คันนี้เนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผมล้อหน้าเนี่ยก็จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะส่วนล้อหลังก็จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผมก็เป็นขนาดแบบว่ายาง sport touring จ๋าๆเลยนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาจะให้ยางมาเป็นตัวของมิชลินรถไฟนะครับผมก็จะเป็นตัว ยางเกรดท็อปของสายถนนสายเดินทางเลยนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว Triumph Tiger Sport หกหกศูนย์ คันนี้นะ โดยรวมผมก็ชอบมากเลยนะสำหรับคันนี้นะก็เวลาเดินทางไกลๆเนี่ยก็สบายนะหรือว่าถ้าอยากจะซิ่งก็สามารถซิ่งได้เหมือนกันนะครับผม อ่าแล้วก็สำหรับใครที่ดูจนถึงจบคลิปแล้วนะครับผมผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าต้องการจะดูเป็นรถคันไหนหรือว่าของสิ่งไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมผมก็จะพยายามหาตัวรถมารีวิวให้ดูกันนะครับผมก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า Triumph Tiger Sport หกหกศูนย์ คันนี้นะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
Song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.